ท่ามกลางแมกไม้ที่ชายป่า ยังมีบ่างตัวหนึ่งที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้ บ่างตัวนั้นกำลังมองไปที่ป่าข้างหน้า และครุ่นคิดถึงอนาคตของตัวเอง เนื่องจากว่าป่าที่มันอาศัยอยู่นั้น ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนกับป่าที่อยู่ตรงหน้าของมัน มันอยากจะพาตัวเองและพรรคพวกเข้าไปอยู่ในป่านี้ แต่ก็กลัวว่าสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วจะไม่ต้อนรับ มันจึงคิดหาหนทางที่จะเข้าไปอยู่ในป่านี้ โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆ บ่างตัวนั้นแอบมานั่งมองอยู่ที่ชายป่าในทุกๆวัน แล้ววันหนึ่ง มันก็ตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่านั้นตัวเดียว เพื่อจะหาลู่ทางเข้าไปอยู่ในป่านั้น บ่างเข้าไปในป่าอย่างระมัดระวัง และนอบน้อมต่อสัตว์ทุกตัว เมื่อเห็นว่าสัตว์ป่าทุกตัวเป็นมิตรด้วย มันก็คลายความกังวลลง และได้บอกกับสัตว์ป่าตัวอื่นๆว่าถ้าพวกบ่างจะมาอาศัยอยู่ด้วยจะได้หรือไม่ พวกเจ้าจะว่าอย่างไร จะให้พวกข้าเข้ามาอยู่ด้วยได้หรือไม่ จะเป็นไรไปเล่า ป่านี้กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ พวกเจ้าเข้ามาอยู่ได้เลย เมื่อลิงตัวหนึ่งบอกอย่างนั้น บ่างตัวนั้นจึงกลับออกไปด้วยความดีใจ และได้นำพรรคพวกของมันหลายตัวเข้าไปอยู่ในป่าแห่งนั้น พวกมันได้ยึดพื้นที่ใกล้กับภูเขาแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัย และออกหาผลไม้กินไปทั่ว และที่ใกล้กับภูเขาแห่งนั้น ก็มีฝูงค้างคาวอาศัยอยู่ด้วย เมื่อฝูงค้างคาวเห็นบ่างเข้ามาอยู่อาศัย พวกมันก็ทักทายเป็นอย่างดี และยังบอกที่ทางที่มีผลไม้ป่าอยู่มากให้พวกบ่างไปหากิน เพราะค้างคาวรู้ว่าบ่างนั้นชอบกินผลไม้เหมือนกับพวกตน ผลไม้ป่าด้านโน้นมีมากมาย พวกข้าก็ไปหากินแถวนั้นด้วย ขอบใจนะที่บอกพวกข้า ไม่เป็นไรดอก ป่านี้ออกกว้างใหญ่ ผลไม้ก็มีมากมาย ในแต่ละวัน ฝูงบ่างและฝูงค้างคาวก็จะออกไปหาผลไม้กินกัน ในตอนแรกนั้น ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ แต่ไม่นานหลังจากนั้น บ่างตัวที่นำพรรคพวกเข้ามาอยู่ในป่านี้ เริ่มเห็นว่าพวกตนมักจะเสียเปรียบพวกค้างคาวอยู่เสมอ เพราะพวกตนเคลื่อนไหวช้า ทำให้ออกหากินได้ไม่ทันค้างคาว ผลไม้ลูกสวยๆสุกๆจึงตกเป็นของพวกค้างคาว พวกตนได้กินแต่ผลไม้ที่เหลือจากค้างคาวอยู่ตลอด บ่างหัวหน้าเริ่มไม่พอใจ และคิดหาหนทางที่จะแก้ปัญหา ในค่ำคืนหนึ่ง มันจึงได้เรียกพรรคพวกของมันให้มาประชุมกัน เพื่อจะขอความคิดเห็น ตามที่ข้าได้บอกไป พวกเจ้าคิดเห็นกันอย่างไร ข้าเห็นด้วยนะ มันไม่ยุติธรรมกับพวกเราเลย มันจะดีหรือ พวกเราเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ในป่านี้เองนะ ส่วนใหญ่แล้ว พวกบ่างจะเห็นด้วยตามที่บ่างหัวหน้ากล่าว แต่ก็มีบ่างจำนวนหนึ่งได้ห้ามปรามไว้ เพราะไม่อยากให้มีปัญหาต่อกัน บ่างกลุ่มน้อยที่มีความเห็นแย้ง กลัวว่าถ้าไปมีปัญหากับสัตว์ชนิดอื่น พวกบ่างทั้งหมดอาจจะอยู่ในป่านี้ไม่ได้อีก และจะต้องออกไปหาป่าอื่นอาศัยอยู่ แต่บ่างหัวหน้าบอกว่ามีหนทางที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ และฝูงสัตว์ที่จะต้องระเห็จออกไป จะไม่ใช่พวกตน แต่จะเป็นพวกค้างคาวแทน แม้บ่างกลุ่มน้อยจะไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องคล้อยตามบ่างกลุ่มใหญ่ เพราะส่วนใหญ่นั้น สนับสนุนให้บ่างหัวหน้าทำตามที่บอก พวกเจ้าสบายใจได้ เดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง ก็ได้ก็ได้ พวกข้าจะเชื่อฟังเจ้า เมื่อพวกบ่างไม่ต้องการให้ฝูงค้างคาวอยู่ใกล้กับพวกตน และไม่ต้องการให้พวกมันไปกินผลไม้ดีๆจนหมด บ่างหัวหน้าจึงเริ่มแผนการในทันที โดยมันจะแอบดูพฤติกรรมของค้างคาวอยู่ตลอดเวลา ว่าค้างคาวนั้นไปทำอะไร ที่ไหน พบปะกับใครบ้าง มันจึงได้รู้ว่าค้างคาวนั้น เป็นสัตว์ที่สัตว์ป่าทั่วๆไปรักใคร่ โดยเฉพาะนกกับหนูที่เป็นเพื่อนสนิทของค้างคาว โดยหนูจะขุดรูอยู่ตามโขดหิน ส่วนนกก็อาศัยทำรังอยู่บนต้นไม้ บ่างหัวหน้ามักจะเห็นพวกค้างคาว นก และหนู มาจับกลุ่มพูดคุยและช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่อง บ่างหัวหน้ารู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมสัตว์ทั้งสามชนิด ถึงได้สนิทสนมและรักใคร่กันเสียเหลือเกิน แล้วในที่สุด มันก็ได้รู้ว่าทำไมทั้งหมดถึงดีต่อกัน ก็เพราะว่านกนั้นเป็นสัตว์ที่บินได้ ส่วนค้างคาวเองก็บินได้เหมือนกัน ดังนั้นนกกับค้างคาวก็คิดว่าพวกตนนั้นมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน พวกมันจึงมีไมตรีต่อกัน นกก็คิดว่าค้างคาวก็คือนกเช่นเดียวกันกับพวกตน ส่วนหนูนั้นมีหน้าตาคล้ายกับค้างคาว ถ้าค้างคาวไม่โผบินก็คือหนูดีๆนั่นเอง พวกหนูจึงรักใคร่ค้างคาว ทั้งนกและหนูจึงรับค้างคาวเป็นเพื่อน และมีไมตรีที่ดีต่อกันมาเนิ่นนานแล้ว บ่างหัวหน้าพยายามตามดูพฤติกรรมของสัตว์ทั้งสาม และมันก็คิดหาหนทางที่จะทำให้นกกับหนูแตกคอกับค้างคาว บ่างหัวหน้าจึงได้เข้าไปตีสนิทกับนกและหนู มันได้เอาอกเอาใจ และทำตัวนอบน้อมพูดจาดี จนทั้งนกและหนูยอมรับมันเป็นเพื่อน เมื่อค้างคาวมาเห็นเข้า มันก็แปลกใจมากว่าทำไมบ่างตัวนี้ถึงได้มาอยู่กับนกและหนูได้ เพราะปกติฝูงบ่างมักจะหากินอยู่ตลอดทั้งวัน เพราะพวกมันเคลื่อนไหวช้าและกินผลไม้ได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวัน เจ้าไม่ไปหาผลไม้กินกับเพื่อนๆดอกหรือ ข้าเห็นพวกเจ้าอยู่ด้านโน้น ข้าอยากมาทำความรู้จักกับนกและหนู พวกข้าเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่และอยากจะมีเพื่อนเยอะๆน่ะ
อ๋อ
อ๋อ ได้สิ
ได้สิ
พวกข้าเป็นเพื่อนกับพวกเจ้าได้อยู่แล้ว
พวกข้าเป็นเพื่อนกับพวกเจ้าได้อยู่แล้ว
หลังจากนั้น บ่างหัวหน้าก็คอยไปมาหาสู่นกกับหนู จนพวกมันตายใจ เมื่อวันไหนที่ค้างคาวไม่มาหา บ่างก็จะเริ่มพูดจาเชิงปรับทุกข์กับนกและหนู ว่าช่วงนี้ลูกบ่างเล็กๆบางตัวก็ตายไปอย่างน่าสงสาร พวกนกกับหนูจึงตกใจและถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกบ่างจึงได้ตาย บ่างทำเป็นอิดออดไม่กล้าพูด แต่สุดท้ายก็หลุดปากบอกออกไป ว่าต้นเหตุนั้นมาจากค้างคาว
อะไรนะ ค้างคาวนะหรือ ไม่น่าจะใช่ ค้างคาวใจดี ไม่ทำอะไรลูกๆของเจ้าดอก
ใช่ ค้างคาวใจดีนะข้ารู้ แต่ขี้ค้างคาวคือตัวปัญหา ขี้ค้างคาว ขี้ค้างคาวมันทำไมหรือ บ่างได้ทีจึงบอกว่าก็เพราะขี้ค้างคาวนั้นกลิ่นแรงและเป็นอันตรายกับลูกสัตว์ตัวเล็กๆไม่ใช่เฉพาะกับลูกบ่างเท่านั้น ขี้ค้างคาวยังเป็นอันตรายกับลูกนกลูกหนูด้วย พอนกกับหนูได้ฟังอย่างนั้นก็ตกใจมาก เมื่อบ่างได้เห็นท่าทีของสัตว์ทั้งสองก็รีบพูดต่อว่าพื้นที่ที่พวกบ่างอาศัยอยู่นั้น อยู่ใกล้กับฝูงค้างคาว ส่วนนกกับหนูเองก็อยู่ไม่ไกลกันนัก มันกลัวว่าสักวันหนึ่ง ลูกนกกับลูกหนูจะโชคร้าย ตายไปเหมือนกับลูกๆของพวกมัน ข้าไม่อยากบอกเรื่องนี้เลยแต่ข้าเป็นห่วงพวกเจ้าจริงๆนะ
แล้วพวกข้าต้องทำอย่างไร
เมื่อนกกับหนูเริ่มหลงเชื่อและมีสีหน้าไม่สบายใจ เพราะกลัวว่าลูกๆของพวกมัน อาจจะตายไปเพราะขี้ของค้างคาว บ่างหัวหน้าจึงรีบใส่ไฟต่อ โดยทำทีพูดจาว่าอาจจะต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเพื่อที่จะให้ค้างคาวได้อยู่ต่อไป มันแนะนำให้นกกับหนูย้ายออกไปด้วยเพื่อความปลอดภัยของลูกๆและไม่อยากให้มีเรื่องบาดหมางกันในวันข้างหน้า แต่ทั้งนกกับหนูไม่ยอม และบอกว่าพวกตนนั้นก็อาศัยอยู่ในบริเวณนี้มานานแล้ว และจำนวนนกกับหนูก็มีมากกว่าค้างคาว ทางที่ดีควรจะให้ค้างคาวย้ายออกไปเสียจะดีกว่า ใช่ ข้าเห็นด้วยกับเจ้านก พวกข้าอยู่กันเต็มไปหมดไม่อยากจะย้ายออกไปไหนดอก เมื่อบ่างเห็นแบบนั้นก็แอบยิ้มอย่างสมหวัง แต่ปากก็บอกว่าตัวเองนั้นไม่ดีเลยที่นำเรื่องราวมาเล่าให้นกกับหนูฟัง ทำให้ค้างคาวต้องมีปัญหา แต่นกกับหนูบอกว่าดีแล้วที่บ่างนำเรื่องราวนี้มาบอก เพราะถ้าไม่อย่างนั้น ลูกๆของพวกมันก็อาจจะต้องตายเพราะขี้ค้างคาวเข้าสักวันหนึ่ง บ่างจึงแกล้งถามต่อว่าแล้วจะพูดคุยอย่างไรกับค้างคาวเพราะเห็นเป็นเพื่อนกันมานาน การไปพูดบอกให้ย้ายออกไป อาจจะทำให้เสียเพื่อนก็ได้ แต่นกบอกว่าไม่เสียเพื่อนหรอก เพราะมันกับหนูจะพูดคุยกับค้างคาวดีๆ จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน บ่างเลยขอตัวกลับไป เมื่อค้างคาวแวะมาหานกกับหนู มันก็ได้รับข่าวร้าย เพราะนกกับหนูได้ขอร้องให้มันพาฝูงออกไปอาศัยอยู่ที่อื่น ค้างคาวไม่เข้าใจและงงงวยมากว่าทำไมนกกับหนูถึงพูดอย่างนี้ นกเลยได้เล่าให้ค้างคาวฟัง
ขี้ของพวกเจ้าจะทำให้ลูกๆของพวกข้าตายได้
ฮะ อะไรนะ พวกเจ้าว่าอะไร หยุดเถอะเจ้าค้างคาว ถ้าเห็นแก่ความเป็นเพื่อน พวกเจ้าจงย้ายออกไปเถอะนะ เมื่อค้างคาวเห็นว่าทั้งนกและหนูไม่ยอมรับฟังอะไรเลย มันเลยได้พาฝูงย้ายออกไป จึงทำให้บริเวณที่ใกล้กับภูเขากลายเป็นที่อยู่ของบ่าง และป่าผลไม้ก็กลายเป็นของพวกมันแต่เพียงผู้เดียว บ่างหัวหน้าดีใจมากที่ทำให้ฝูงค้างคาวออกไปเสียได้ ทำให้ไม่มีใครมาแย่งผลไม้ของพวกมันอีก แต่อยู่มาได้ไม่นานนัก ในวันหนึ่ง ก็ได้มีลูกนกและลูกหนูไปโดนขี้ค้างคาว พ่อแม่ของลูกนกและพ่อแม่ของลูกหนู ต่างก็ตกใจอย่างสุดขีด เพราะกลัวว่าลูกๆของมันจะตายไปเหมือนกับลูกของบ่าง แต่ลูกๆของพวกมันกลับไม่เป็นอะไรเลย ทำให้นกกับหนูรู้สึกแปลกใจและเริ่มสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น พวกมันเลยแยกย้ายกันไปสืบหาความจริง โดยหนูนั้นได้แยกตัวไปหาค้างคาวที่ถ้ำแห่งใหม่ของพวกมัน ส่วนนกนั้น ก็ได้บินไปดูฝูงบ่างที่กำลังหากินกันอยู่ และเห็นพวกบ่างกัดกินผลไม้กันอย่างสนุกสนาน ซึ่งเป็นพื้นที่ผลไม้ที่เคยเป็นของค้างคาวมาก่อน ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งนก หนู และค้างคาว ก็ได้มานั่งพูดคุยกัน ข้ารู้แล้ว ว่าบ่างมันยุให้พวกเราแตกคอกันทำไม เพราะมันไม่ต้องการให้ค้างคาวไปแย่งผลไม้ของพวกมัน
ข้าขอโทษเจ้านะค้างคาว ที่ข้าหูเบา ไม่รับฟังในสิ่งที่เจ้าพูด
ข้าก็เช่นกัน ไม่รับฟังเจ้าเลย ข้าควรจะฟังเจ้าเพราะเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ไม่เป็นไร ข้าไปอยู่ที่ใหม่ก็สุขสบายดี ข้าไม่ถือโทษโกรธบางดอก แต่ถึงแม้ค้างคาวจะไม่เอาเรื่องบาง และกลับไปอยู่ในที่อยู่ใหม่ของมัน แต่นกกับหนูนั้นไม่ยอมเพราะพวกมันไม่ต้องการให้สัตว์ที่นิสัยไม่ดีได้ลอยนวลอยู่ต่อไป พวกมันเลยนำเรื่องไปบอกกับสัตว์ป่าชนิดอื่นๆให้ได้รู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น เหล่าสัตว์ป่าจึงมีมติขับไล่พวกบ่างให้ออกไปจากป่า บ่างทั้งหมดจึงถูกขับไล่ออกไป และถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้ามาในป่าแห่งนั้นอีก